จะเป็นยังไง ถ้าคุณเก็บศพเอาไว้ในห้อง และศพนั้นกลับตื่นขึ้นมามีชีวิตอีกครั้ง เรามาทำความรู้จักกับ SCP-022 ห้องเก็บศพกันดีกว่านะครับทุกคน SCP-022 ระดับความยากในการกักกันอยู่ที่เลเวล 2 ระดับยูคลิดรายละเอียดของ SCP-022 นั้น คือห้องเก็บศพที่อยู่ใต้ดินของโรงพยาบาลในประเทศอังกฤษ ไม่มีรายงานมาว่ามีความผิดปกติที่เกิดขึ้นภายในห้องเก็บศพจนกระทั่งปี 1980 ได้รับการแจ้งเกี่ยวกับกิจกรรมแปลกๆในครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายนของปี 1980 สถาบันนั้นจึงได้เข้าทำการกักกันพื้นที่ โดยมีการเปิดเผยเรื่องราวอย่างเป็นทางการว่าอาคารถูกประณามเป็นพื้นที่ในการกระทำความผิดเหตุผลของคุณสมบัติแปลกๆที่ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันยังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบ ลิ้นชักเก็บศพนั้นจะสุ่มเปิดออกมาเป็นระยะๆเผยให้เห็นซากศพที่ถูกปกคลุมไปด้วยผ้าปู หลังจากนั้นประมาณ 6 นาทีที่เปิดออก ซากศพจะเคลื่อนไหวและพยายามที่จะออกจากห้องเก็บศพ ณ จุดนี้ซากศพจะถูกเรียกว่า SCP-022-1 ในบางครั้งนั้นซากศพที่ได้รับความเสียหายหรือเน่าเปื่อยมากเกินไปที่จะหนีออกจาก SCP-022 ได้ มันนั้นอาจจะขึ้นไปอยู่ชั้นที่เหนือกว่าตัวมัน ในกรณีนี้โดยทั่วไป SCP-022-1 จะมีการดิ้นรนและชักกระตุกอยู่บนชั้นจนกว่ามันจะตาย หากตัวอย่างของ SCP-022-1 ตายอยู่บนชั้น ลิ้นชักก็จะสไลด์ปิดกลับเข้าไป มีรายงานมาว่ามีกลิ่นของเนื้อที่ถูกเผาหลังทันทีจากที่เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น แหล่งพลังงานที่ทำให้เกิดตัวอย่างของ SCP-022-1 นั้นยังไม่เป็นที่รู้จัก ตัวอย่างไม่หายใจ กินหรือนอน และร่างกายของพวกมันไม่มีความร้อน จากการวิเคราะห์ตัวอย่างของ SCP-022-1 ที่ตายแล้ว ยังไม่พบความผิดปกติของอวัยวะหรือสารเคมีที่มีอยู่ พวกมันดูเหมือนกับซากศพของมนุษย์ทั่วไป ตัวอย่างมีความแข็งแรงทางกายภาพมากกว่ามนุษย์ปกติ แม้ว่าการทดสอบโดยตรงจะมีปัญหา นักวิจัยได้คาดการณ์ว่าความแข็งแรงนั้นจะเพิ่มขึ้นจนถึง 50N ประมาณ 112 ปอนด์ ซึ่งสูงกว่าของมนุษย์ในสภาพที่คล้ายคลึงกัน การวิเคราะห์อยู่ในระหว่างการตรวจสอบ ถ้าผลกระทบนี้มีการเชื่อมต่อจากแหล่งพลังงานที่ไม่รู้จัก หรือถ้ามันเป็นปรากฏการณ์ที่แบ่งแยกออกมาจากปรากฏการณ์ทั้งหมด เมื่อใดที่ส่วนหนึ่งของร่างกายถูกตัดออกจาก SCP-022-1 ส่วนที่มีมวลมากที่สุดจะยังคงมีผลกระทบอยู่ ในขณะที่ส่วนอื่นๆตายไป การทำลายส่วนหัวหรือสมองจะไม่ทำให้ SCP-022-1 ตาย ลำตัวและแขนขาก็ยังคงทำงานอยู่ การทำลายทิ้งดูเหมือนจะเป็นวิธีเดียวที่ประสบความสำเร็จในการยุติตัวอย่างของ SCP-022-1 หากถูกทิ้งไว้ตามลำพัง ตัวอย่างของ SCP-022-1 จะตายลงเอง การเคลื่อนไหวทุกอย่างจะสิ้นสุด และพวกมันนั้นจะกลับกลายเป็นเพียงแค่ซากศพอีกครั้ง ระยะเวลานี้ขึ้นอยู่กับความเสียหายของร่างกาย และอัตราการเน่าเปื่อยของร่างกาย อาจใช้เวลาเท่าไหร่ก็ได้ ตั้งแต่ 2 วันถึง 3 สัปดาห์ จากการตรวจสอบพบว่าร่างกายที่เป็น SCP-022-1 ตรงกับรายละเอียดของศพที่ได้รับแจ้งว่าถูกขโมยมาจากที่เก็บศพทั่วประเทศ ขั้นตอนการย้ายศพนี้กำลังอยู่ในช่วงการวิจัย การเพิ่มซากศพใหม่เข้ามาใน SCP-022 จนถึงตอนนี้ยังพิสูจน์ไม่ได้ วัตถุที่เข้าไปใน SCP-022 ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม หลังจากที่ผ่านประตูลิ้นชักจะหายไปโดยที่ไม่ทิ้งร่องรอยเอาไว้ ซึ่งรวมถึงวัตถุและตัวอย่างทางชีวภาพ ตราบใดที่ตัวอย่างของ SCP-022-1 ยังมีการทำงานของปาก ลิ้น และหลอดลม มันนั้นจะสามารถสื่อสารกับนักวิจัยได้ ภาคผนวก SCP-022-2 มีกองของสสารที่ถูกค้นพบบนพื้นของห้องตรงทิศเหนือของ SCP-022 ดูเหมือนว่ากองของวัตถุที่ถูกส่งเข้าไปใน SCP-022 ทั้งหมด ยกเว้นมนุษย์ วัตถุทั้งหมดแตกและเสียหาย ส่วนประกอบที่เป็นโลหะถูกปกคลุมไปด้วยสนิมจำนวนมาก กับชิ้นส่วนทางชีวภาพทั้งหมดที่อยู่ในช่วงเวลาของการย่อยสลาย การทดสอบได้แสดงให้เห็นว่าในช่วงเวลาที่มีการใส่วัตถุเข้าไปใน SCP-022 นั้น และวัตถุถูกส่งกลับมา นั่นก็คือ 183 วินาที มนุษย์ที่ถูกนำเข้าไป อย่างไรก็ตาม ไม่มีปรากฏว่ามีอยู่ในกองดังกล่าว มนุษย์ที่ถูกนำกลับเข้าไปนั้น ดูเหมือนว่าจะอยู่ในตู้เก็บศพ และต่อมาก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของ SCP-022-1 มาตรการกักกันพิเศษ ได้มีการติดตั้งประตูนิรภัยขึ้น 022-827 มีความพยายามที่จะเปลี่ยนมัน แต่ก็ล้มเหลว กล้องวงจรปิดจะถูกติดตั้งไว้เพื่อตรวจสอบตัวอย่างของ SCP-022-1 หากตัวอย่างของ SCP-022-1 ปรากฏตัวขึ้น ระบบอัตโนมัติจะทำงานเพื่อเผามันในขณะที่ออกมาจาก SCP-022 ตรงจุดนี้ประตูห้องนิรภัยจะถูกปลดล็อก เพื่อให้บุคลากรเข้าไปทำความสะอาด หากระบบอัตโนมัติไม่ทำงาน ทีมตอบโต้จะถูกส่งเข้าไปกำจัด SCP-022-1 ห้ามมิให้มนุษย์ที่มีชีวิตอยู่เข้าไปยัง SCP-022 นอกจากจะได้รับคำสั่งจากบุคลากรระดับ 4 สำหรับวัตถุประสงค์ในการทดสอบ บุคลากรระดับ 4 สามารถออกคำสั่งให้จับเก็บ SCP-022-1 แต่ห้ามไม่ให้นำพวกมันออกจากพื้นที่กักกัน